วิธีแก้ปัญหาจอดำขึ้นแต่เม้าส์นะครับ แบบนี้ครับผมคือคลิกซ้ายหรือขวาหรือเราจะไปทำอะไรก็ไม่ขึ้นนะครับ พิมพ์อะไรก็ไม่ขึ้นครับ วิธีแก้ก็คือให้เรามันมีวิธีแก้อยู่ 2 วิธีนะครับ ก็คือ 1 เลยคือกดปุ่ม Ctrl Shift ครับ ESC นะครับ จะเด้งหน้าต่างนี้ขึ้นมาครับผมนะแล้วก็วิธีที่2นะครับ ถ้าสมมติกดตัวนี้แล้วมันไม่ขึ้นนะครับ ก็กดปิดก็คือกด Ctrl Alternate Delete นะครับผมขึ้นหน้านี้มานะครับ พอขึ้นหน้านี้เสร็จปุ๊บก็ไปที่ตรงนี้ครับเห็นไหมนะครับมันจะโชว์หน้า Task Manager ขึ้นมาครับผมนะครับพอมาหน้านี้เสร็จนะครับ ผมก็คือไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็กดตัวนี้ครับ Run New Task นะครับผมพอกด Run New Task เสร็จปุ๊บเนี่ยให้เราพิมพ์ไปคำว่านะครับ explo นะครับ ere นะครับ ก็คือ Explorer นั่นเองนะครับ แล้วก็กดติ๊กถูกตรงนี้นะครับ พอติ๊กถูกตรงนี้เสร็จปุ๊บก็กดโอเคได้เลยนะครับโอเค ก็เข้าหน้าต่างได้ปกติแล้วนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม